อันนี้น้ำห้วยละซำ เขื่อนห้วยละซำนะ เขื่อนห้วยละซำหนึ่ง นี่ขัวอูของบ้าน <laughs> ขัวอูของบ้านคอยางเด้อ คอยางเด้อสัตว์ ตายตาย สภาพของขัว ตายตาย ขัวที่ยางเข้าไปหาบ้าน ตาย มุมรอบๆของบ้าน สายน้ำ น้ำห้วยละซำ ทีมงาน เอ๊บเอ๊บ เอ๊บเอ๊บ โอ้ยไหวอยู่บ่ ไหวอยู่บ่ ฮะ ข่อยสิไปได้อยู่บ่นี่ ข่อยคือขาสั่น
อ้าว
ข่อยนี่ผู้สิได้ขาด
เออ อยู่หั่นก่อน ไปเป็นระยะเอา โอ้ ไปเมื่อกี้สี่คนร้อนนะครับ
ไหวไหวไหว <laughs> อย่าเด้อ อย่าเด้อ
โอ้ คักเว้ย
โอ้ย โยกดีเนาะ
โยกดีเว้ย
เอาทีมงาน ทีมงานย่าง
ถ่ายแล้วผม
บ่ วิดีโอ
เฮ้ย จะถ่ายรูปไว้
แป๊บนึงเด้อ
ถ่ายรูปไว้
แป๊บนึง เอาวิดีโอ คันอันนั้นนั้น เจ้าจำวิดีโอข่อยได้บ่ ข่อยสิย่าง ข่อยสิค่อยย่าง อ่ะ จับอันนี้ จับไอ้อันนั้นพร้อม วิดีโอเลยล่ะ
ตัวเองก็ย้านคือกันเด้นี่
ผจญภัย ผจญภัย
อย่าโยกเด้อ ระวังโทรศัพท์ตกได้นี่ได้
โอ้ย เก่ง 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 ฮอดจุดหมายปลายทาง ขอบใจ ขอบใจ เอ๊ะ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ยังขั้นตอนสุดท้าย <laughs> ไม้ลำเดียว โอ้ย โอ้ย อ้าว อันนี้น้ำรินออกมาแต่ไสนี่ฮะ มีน้ำรินไหลออกมา <laughs> มีน้ำรินไหลออกมา น้ำรินไหลลงมา สายน้ำไหลออกมา น้ำไหลมาแต่ไสนี่ นี่คือหมู่บ้านโบบิง หมู่บ้านโบบิง ภาพรวมๆ ภาพรวมๆ ຂອງຂົວອູທີ່ເຮົາຍ່າງກາຍມາກີ້ນີ້ ພາບລວມ. ໂອ້ ນ້ຳ ມີໜອງນ້ຳຢູ່ນີ້ ນ້ຳໄຫຼອອກໄປທາງນີ້ເມື່ອກີ້ ມີໜອງນ້ຳ ບ້ານ ບ້ານເຂົາເຈົ້າ ມີສວນຄົວ ສວນຜັກເລັກໆຢູ່. ໄກ່ มันก็มีสวนผัก มีสวนคนรัวเขาเจ้า สวนครัวของປະຊາຊົນ สวนครัวของປະຊາຊົນ.
ก็เพื่อไปอัดลงก่อน
ก็ต้องไปอ่านอย่างนี้เด้อ ซองหนึ่งมาสาม คือหยาด